อ่า ปิดได้เลย
ตอนนี้เราอยู่หน้างานบ้านลูกค้านะคะ เรามาทำการเปลี่ยนคอมเพรสเซอร์นะคะ ตัวนี้คอมเพรสเซอร์ล็อกนะคะ สตาร์ทไม่ออก หรือที่เรียกว่า คอม คอมเสียนะคะ ตัวนี้เราจะใส่เป็นคอม เอ่อ ตัวนี้เราจะใส่เป็นคอมเพรสเซอร์ตรงรุ่นนะคะ จะเป็นคอมบิวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน
อันนี้เปิดฝาครอบแอร์ออกมานะครับ เดี๋ยวมาดู อ่านี่ครับหน้าตาคอมเพรสเซอร์ ตัวนี้ทดสอบ run แล้วนะครับ สตาร์ทไม่ออก เช็คอุปกรณ์ running แล้วเดี๋ยวจะลอง run ให้ดูสัก run ให้ดูครับว่าคอมล็อค อาการคอมล็อกนี่มันเป็นลักษณะยังไงครับเดี๋ยวจะลองเปิดเครื่องให้ดู โอเคฮะ รุ่น fixed speed นะครับ ไม่ใช่อินเวอร์เตอร์ อ่า ปิดได้เลย อ่า อ่าฮะ อาการเขาสตาร์ทไม่ออกนะฮะตัวเนี้ย ตัวนี้เช็ค cap แล้วลองลองเปลี่ยน cap เพิ่มค่า cap เพื่อจะผลักมอเตอร์ก็ไม่ออกฮะตัวนี้คือล็อก โรเตอร์ที่อยู่ด้านในครับ ล็อกเรียบร้อยแล้ว สตาร์ทไม่ออก โอเค โอเคครับ
นี่เดี๋ยวเราจะต้องเดนน้ำยาออกก่อนนะคะ ก่อนที่จะทำการถอดคอมเพรสเซอร์ เราก็ใช้ขวดน้ำใส่น้ำลงไปครึ่งนึงนะคะ แล้วก็ปล่อยให้ตัวน้ำยามันออกมา ที่ตัวขวดนะคะ ช่วยในการ เลอะเทอะนะคะ ยาก็อยู่ครบเนาะ
ตัวนี้ไม่ได้รั่ว
น้ำยาแปดสิบปอนด์อยู่ครบเลยนะคะ
อ่า
เดี๋ยวต้องเรียนทิ้งทั้งหมดเลย งั้นเราจะถอดคอมออกไม่ได้ ตัวนี้จะเป็นมิโซเฮฟวี่นะคะ หมื่นแปด บี ที ยู แต่ ตัวนี้เขาจะมีเอ่อ บอร์ดข้างนอก เขาเรียกเขาเรียกแอร์อะไรอะ ที่มีบอร์ดแบบเนี้ย
ก็เป็น fixed speed ธรรมดานะแต่บอร์ดเขามาคุมไอ้ อี วี valve ไง
ทำไมอ่ะ
ฮะ
มันไม่ใช่อินเวอร์เตอร์ทำไม
ไม่ใช่อินเวอร์เตอร์แต่ว่าเป็นเป็นวาล์วแบบไม่ไม่มี cap ไม่ใช่ cap tube อ่ะ ใช้เป็น อี วี valve แทนเป็นวาล์วอิเล็กทรอนิกส์แทน
อืม มันจะดีใช่ไหม
มันจะแม่นยำกว่า มันจะควบคุมการการฉีดน้ำยาได้
อ๋อ
เดี๋ยวเราจะล้างระบบกันครับ
พอพออุ้มเข้าบ้านเสร็จ เขาบอกว่าไงรู้ไหม
ขั้นตอนต่อไปเราก็จะ ล้างระบบของท่อน้ำยาแอร์นะครับ ตอนนี้ผมก็ต่อไนโตรเจนละ ก็จะเข้าที่กระบอก เอฟ สิบเอ็ด นะฮะ เสร็จแล้วก็เติมน้ำยาลงไปแล้วเมื่อกี้ แล้วก็กระบอก เอฟ สิบเอ็ด ก็จะวิ่งเข้ามาที่ด้านชาร์จน้ำยานะฮะ แล้วก็จะส่งผ่านตัวเกจวัดด้านสีน้ำเงินนะฮะ ส่งเข้าไปทางท่อที่เราต่อไว้ อันนี้จะล้างจากฝั่งคอยเย็นนะครับ ย้อนกลับมาทางด้าน ฝั่งคอยร้อนนะครับ เสร็จจากตัวนี้ก็จะล้างทางฝั่งแผงคอยร้อนนะครับต่อไป โอเคฮะ เดี๋ยวมาดูน้ำมันกัน แรงดันที่ตั้งไว้ก็อยู่ที่ สองร้อย หยุดไปอยู่นะฮะ เห็นปะสูงหน้างานสูงนะ ใช้วิดีโอถ่ายกล้อง ไม่ดำนะ ไม่ดำนะ แต่ก็เป็น ล้างออก
แค่นี้เหรอ
ใช่
ขวดเดียว
กดเดียวพอแล้ว ต่อไปก็เป็น ล้างอของ
อันนี้คือล้างคอล้าง
แผง
ท่อ
ท่อกับคอยเย็น ต่อไปก็จะเป็น แผงคอยร้อน ตัวนี้คุมไว้ไม่ให้เกินสองร้อยแรงดัน ไปแล้วไปแล้วพุดแล้วพุดแล้ว ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว มาแล้ว มาแล้ววิ่งกันนะโอ้ย
โคตรดำเลย
ไม่ดำจังอ่ะ เนี่ยค่ะ เอ่อ ออกมาครั้งแรกดำมากเลย เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูใกล้ๆแป๊บนึง ไม่มันดำอ่ะ
มันก็ต้องต้องมีบ้างแหละ
ช่างแอร์
ออกออกพุดเลยนะ
ช่างแอร์ช่างแอร์ต้องหาสาเหตุให้ผมแล้วแหละ
เพราะว่าตกค้าง
ไอ้ที่มันสตาร์ทไม่ออกมันช็อตป่ะ
มันดำสกปรกจัดเนี่ย
คอม จังหวะที่มันผลักไม่ออกอ่ะ
นี่แหละทำว่าทำไมเราต้องล้างไง
เออ
ขนาดว่ามันไม่ไหม้มันยังดำเลยนะ อันนี้เป็นน้ำมันคอมนะคะที่ล้างด้วย เอฟ สิบเอ็ด ออกมา ก็เดี๋ยวนำมาเทแบ่งกันกับลูกค้า คนละแก้ว ก็นี้ก็ถือว่าคอมไหม้นะเปิ้ล
ใช่ใช่คอมมันน่าจะ
คอมคอมไม่ไหม้นะ
คอมไม่ไหม้
คอมไหม้เลย
ไม่ไหม้
นี่นะคะเอ่อฝั่งนี้จะเป็นคอมเทียบ
คอมใหม่คอมใหม่
คอมเทียบนะคะ รุ่นตัวใหม่
คอมคอมคอมใหม่ตรงรุ่น
ตรงรุ่น ตรงรุ่นก็คือขาตรงกันทุกอย่าง เวลาเวลาเราเอายกขึ้นตั้งก็
ตัวนี้ระยะขาก็
จะไม่มีการสั่นสะเทือนนะคะ
สิบห้า
ถ้ามันเป็นคอมไม่ตรงรุ่นก็จะงานเข้า
สิบห้าเหมือนกัน
ตอนนี้ก็ใส่เราบล็อกยึดได้เลย
สิบห้า อาร์ ยี่สิบสองนะ
เหมือนกันทุกอย่าง
อืม รวมกัน
จะยกคอมใส่แล้วนะคะ หนักไหม
ก็หนักอยู่ ทางไหนอ่ะ
ไม่น่าถามเลย กิโล มาโลกว่านะ
ไม่น่า
สองโล
ไม่น่าใช่ ไม่น่าใช่โลกว่า
สองสามโล
ตรงไหมตรงตำแหน่งเป๊ะ
ตรงไหม เป๊ะปะ
เป๊ะเลย เก็บสีนิดหน่อยนะ ตัวนี้เป็นคอมเป็นคอม เอ ซี นะครับไม่ใช่ ดี ซี แล้วก็เป็น Fixed Speed ตัวนี้ไม่ใช่ Inverter นะฮะ แต่เขาจะมีรุ่นที่พิเศษพิเศษหน่อยเขาจะเป็น อี วี Valve ฮะ จะไม่ใช้ Cap Tube ระบบคล้ายๆ Inverter เลย มีเซ็นเซอร์ตรวจจับ ท่อด้วยฮะ
กระดาษในคอมพิวเตอร์
ลดหรี่น้ำยาได้
เอฟ ซี เอฟ ซี ก็พ่นให้นิดนึง
ข้างหน้าเขาสีสะท้อนแสงฮะ
<laughs> จะได้รู้ใช่ไหมว่าทำให้
เออจะรู้เออพ่นแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่นเดี๋ยวพ่นมันสีรุ้งแอร์เลย
อ๋อ
เอาปากกามาเขียนไหมเนี่ย
อ๋อ
เป็นกราฟฟิตี้อะนะ
นะ
สติ๊กเกอร์เลย
เขียนไหมแบบประกันเท่าไหร่อะไรเงี้ยเขียนไว้
ประกันตลอดชีวิต ประกันตลอดอายุคอมไง
ตายแล้ว
คอม คอมไปก็ไปตามคอม เดี๋ยวรอประกอบนิดนึงนะคะ ทีนี้ก็เดี๋ยวไป vacuum เนาะ
อืม เดี๋ยวแบ็กรอ
เราจะ test test ก่อนไหม test รั่วไหม
test run ก่อนไหม
test รั่วไอใช้ digital gauge เหรอ
จะ test run หรือเปล่า
พอเปิดปุ๊บน็อกตุ๊บเรียบร้อยอือ
จะได้ไม่ต้องเติมยา
เปลืองใช่ไหม
อืมเปลือง
ต้องเป็นไซส์เท่าไหร่เราถึงจะต้องใช้เครื่องดูดตัวใหญ่
ตัวใหญ่มันก็เน้นเน้นไวครับเน้นถ้าหมื่นแปดก็ส่วนส่วนมากถ้าแว็กทั้งระบบก็จะใช้
แอร์ที
ใช้เครื่องใหญ่จะไวกว่า
ขึ้นอยู่กับพื้นที่ด้วยเนาะ
อืม แต่ถ้าไม่ได้รีบอะไรมากก็ หนึ่ง stage ได้ เขาจะแรงกว่า อืม ปล่อยละ ยี่ลบยี่ห้า ยี่หก ตรงนี้จะเป็นวัดไมครอนนะเดี๋ยวจะไปที่โหมดวัดไมครอน อืม รู้ว่าจะได้เท่าไหร่ครับความชื้น ก็สักครึ่งชั่วโมงน่าจะได้มั้งตอนนี้บ่ายสามครึ่ง ก็
อันนี้จะเก็บแล้วเนาะ
ใช่ก็ครึ่งชั่วโมงแล้วก็พอแล้ว
ครึ่งชั่วโมงได้เจ็ดร้อยห้าสิบ
ลงได้ ลงได้สุดประมาณนี้
ร้อยห้าสิบไมครอนถือว่าดีนะ
อ่าก็ถือว่าดีแล้ว
ถือว่าลงเยอะอะ
อืม
ปกติก็ได้แปดร้อย
ปกติก็ได้ประมาณ
เก้าร้อยพัน
พันใช่ มันแว็กทั้งทั้งระบบไง
อืม
อ่ะ
ต่อไปก็จะเช็ครั่ว
ยี่สิบเก้าจุดห้าสี่ ปึ๊บ
ก็เหมือนเดิมเนาะซ้ายขวาเท่ากันคือ
ใช่
ไม่รั่ว
พอเราเปลี่ยนพอเราเปลี่ยนโหมดปุ๊บมันจะขึ้นนี้ตาม
อันนี้คืออะไรคะ
ตัวนี้เป็นมันมันเชื่อมต่อบลูทูธได้
ทำไมต้องใช้โทรศัพท์
เชื่อมต่อบลูทูธได้ครับ
อืม
ตัวนี้หน่วยเป็นอินอิน
คือเชื่อมเชื่อมต่อโทรศัพท์แล้วจะช่วยอะไรอ่ะ
อ่า ใช่มันมันสร้าง report ได้อะจอถ้าจะ report
อ๋อออก report
โอเค
ถ้าเป็นงานพวกบริษัทหรือ
บางทีเราอยู่สูงเราอยู่เราอยู่เราอยู่ข้างล่างเราก็มาดู
ต้องการเอกสาร อ๋อ
จะต้องปีนขึ้น
อ๋ออันนี้คือข้อดี
อืม พอดี
เกาหัวเลยนะตายเนี่ยแล้ว
นึกว่าแบบว่าเอาไปออก report เลยอ๋อช่วยไม่ต้องบินไปดู
พอดีเป็นฟังก์ชันฟังก์ชันของสังเกตเขา
อ๋อโอเคอันนี้ก็ ก็เป็น
ทำได้หมดเลยออกรีพง report โอเค ก็เดี๋ยวจะปิดแล้วนะฮะ
ยี่สิบเก้าจุดห้า
อ่า เข้าไปโหมดอ่าเข้าไปโหมดของชาร์จน้ำยาละ ต่อไปมันก็จะเติมน้ำยาละ โอเค วางไว้ก่อน โอเคก็เสร็จแล้วนะครับ เปลี่ยนคอมเพรสเซอร์ ตอนนี้ผมก็เติมไปที่ประมาณเจ็ดสิบกว่าๆนะครับเจ็ดสิบแปด แปดสิบประมาณนี้ ก็เติม น้อยไปก็กลัวน้ำยามันจะขาด ระบบ ก็เอาตามมาตรฐานที่มาจาก จากแอร์ใหม่นะฮะ แล้วก็จับกระแสก็กระแสก็ไม่เกิน เติมเผื่อๆไว้นิดนึง
กระแสเท่าไหร่อ่ะ
กระแสมาประมาณ เจ็ดจุดแปด แอมป์นะฮะ ก็ไม่เกินจาก nameplate
อ๋อ
โอเคนะครับ
ได้เหรอ
นู่นกระแสอยู่มุม
อันเนี้ย
ตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้เป็นอุณหภูมิ เป็นอุณหภูมิของน้ำยานะฮะ ก็ ของ อาร์ ยี่สิบสอง ก็จะเริ่มตั้งแต่ประมาณ หกสิบห้า นะครับ หกสิบห้า ขึ้นมา ก็ประมาณถึง แปดสิบ ก็เราเติมกลางๆมาก็สักประมาณสัก แปดสิบแหละ เจ็ดสิบห้า นี่ถือว่าโอเคละ เนี่ยเขาพอเวลาพอเวลาได้ความเย็น ในห้องเขาได้ความเย็น สักพักหนึ่งเขาเขาเขาก็จะอ่าก็จะลดลงมานิดนึงอะฮะ เมื่อกี้ผมเติมมา แปดสิบ ข้างในเริ่มเย็นแล้วก็จะลดลงมา อ่า โอเคนะครับ เดี๋ยว ก็ งานวันนี้ก็เสร็จแล้วครับ เอ่อก่อนเปลี่ยนแล้วก็ มีการล้างระบบก่อน ทุกครั้งนะครับ เปลี่ยนคอมเพรสเซอร์ ผมจะล้างทุกครั้งเลยไม่ว่าจะเป็นคอมไหม้ไม่ไหม้ก็คือเพื่อให้มันชัวร์
ล้างด้วยอะไร
ล้างด้วย เอส สิบเอ็ด น้ำยาเอส
อืม
สิบเอ็ด โอเคเดี๋ยวพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับที่รับชม สวัสดีครับ
เมื่อคืนก็ว่าจะมาเอาศาลพระภูมิฉันเหมือนกัน ฉันไม่ได้นอนเมื่อคืนฉันกลัว
ป้าผมเฝ้าศาลพระภูมิไว้
เออเปิดไฟ